5 อันดับเกมมือถือออกใหม่ภาพสวยน่าเล่นประจำปี 2022 มีเกมอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะและถ้าพร้อมรับชมกันแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ 5 The Division Resurgence The Division Resurgence เนี่ยถือว่าเป็นเกมมือถือแนว FPS Shooter ที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ เพราะทาง Ubisoft เนี่ยประกาศออกมาแล้วว่ากำลังพัฒนาเจ้าตัวเกมนี้อยู่แล้วใกล้สมบูรณ์เต็มที่แล้ว เกมนี้นี่เป็นเกมแนวยิงกันมุมมองบุคคลที่ 3 นะครับ แบบโลกเปิดก็คือโลก Open World นั่นเองนะครับ ซึ่งพูดอีกในมุมหนึ่งก็คือ FPS TPS Open World นั่นเองนะครับในรูปแบบเกมนี้ และมีรูปแบบการเล่นพื้นฐานนะครับจะยึดตาม The Division ภาคก่อนหน้าๆนะฮะท่านผู้ชมนะภาคก่อนหน้าที่เคยมีมานะครับ โดยรูปแบบเกมเนี่ยจะคล้ายคลึงกับสไตล์ของ PUBG Mobile กับ Lost Light นะครับท่านผู้ชมนะ สามารถที่จะ craft ของนะครับสิ่งของปรับปรุงปรับแต่งต่างๆ ได้ มีภารกิจให้ทำพร้อมทั้งในระบบ PVE ในออนไลน์เรายังสามารถเจอผู้เล่นที่เป็นคนจริง ๆ ได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับยังรองรับการเล่นแบบโซโล่และ co-op นะครับส่วนโหมด PVP เนี่ยยังไม่มีการพูดถึงแต่อย่างใดนะฮะและในเกมนี้เนี่ยยังเปิดให้ดาวน์โหลดแบบฟรีด้วยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเล่นเลยนะครับส่วนการซื้อ skin ซื้อของภายในเกมอาจจะมีเติมบ้าง นั่นก็แล้วแต่ตัวผู้เล่นนะครับรวมถึงระบบการสุ่มของและ Battle Pass ต่างๆ ภายในเกมระบบแต่งตัวด้วยนะฮะ The Division Resurgence นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่ารอมากๆเลยนะครับสำหรับปี 2022 นี้ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลย อันดับที่ 4 CarX Street CarX Street เนี่ยเป็นเกมที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับท่านผู้ชม ในเกมนี้เนี่ยจะถูกพัฒนาด้วย Unreal Engine นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มี 3 ระบบนะครับ ให้เล่นได้ทั้ง 3 ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น iOS Android แล้วก็ PC นะ เจ้าตัวเกมเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของกราฟิกเสมือนจริงนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมแนวขับรถนะ ให้เอามาเล่นบนมือถือเหมือนคล้ายๆกับพวกNeed for Speed นะ แต่ภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสุดแล้วก็มีระบบที่สมจริงมากๆนะครับ มีระบบฟิสิกส์ภายในเกมดีมากนะครับ การ drift การออกตัวแรงปะทะความเร็วของรถถูกอ้างอิงจากระบบฟิสิกส์มาดีมาก และจุดเด่นอีกหนึ่งอันเลยก็คือระบบรถนะครับและการปรับแต่งปรับจูนนะครับ สามารถปรับได้ละเอียดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูบเครื่องยนต์เทอร์โบเบรกช่วงล่างและอื่นๆอีกมากมายนะครับ มีความอิสระในการปรับแต่งให้กับผู้เล่นเป็นอย่างมากนะครับ ในส่วนของระบบการแข่งขันเนี่ยตัวเกมเนี่ยมีระบบการเล่นออนไลน์ที่ผู้พัฒนาเนี่ยใส่เข้ามานะครับ และเล่นแบบคนเดียวได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ คือสามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยนะครับ ก็จะเล่นแบบปลดล็อกไปตามโซนต่างๆ ตามคลาสของรถตัวเองนะครับ มีรถเยอะมากๆนะครับแต่และผู้พัฒนาเนี่ยเขายังบอกอีกว่าจะใส่รถเข้ามาให้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ตัวเกมเนี่ยยังเปิดให้เล่นบนระบบ iOS ของรัสเซียอย่างเดียวนะครับ ใครต้องการเล่นก็ย้ายไปที่store ของรัสเซียได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะส่วน Android กับ PC เนี่ยยังคงต้องรอการวางจำหน่ายหรือการประกาศอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปี 2022 นี้นะครับ และเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือแข่งรถหนึ่งในใจอันดับหนึ่งของคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ อันดับที่ 3 Battlefield Mobile เกมมือถือ Battlefield Mobile นี่เป็นเกมมือถือแนว FPS สายสงครามตะลุมบอลนะครับจากทางค่าย PC นะครับหรือว่าค่าย EA ที่ได้ทำการพัฒนามานะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่านะครับ EA นี่มีหลายภาคนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Battlefield นะครับและมีหลายคนที่ชอบและก็ไม่ชอบนะมีมาตั้งแต่แฟรนไชส์นี้ตอนปี 2000 ต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่ในที่สุดนะครับ EA เนี่ยก็ได้ทำการนะครับนำเกมนี้มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็น Battlefield Mobile เล่นบนมือถือได้แล้วนะครับซึ่งในระบบเกมที่เปิดเผยมานะครับจะมาในตรีเหมือนภาค Battlefield 3 เลยนะครับที่มีผู้เล่นสูงสุดในแมปถึง 128 คนแต่ในมือถืออาจจะถูกจำกัดลงเหลือ 32 ปะทะ 32 นั่นเองนะท่านผู้ชมนะภายในตัวเกมเนี่ยมีทหารราบ 4 หน่วยได้แก่หน่วยจู่โจมหน่วยแพทย์สนามหน่วยซ่อมบำรุงและหน่วยสไนเปอร์ภายในตัวเกมเนี่ยยังมีตัวยานยนต์หุ้มเกราะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังนะครับรถหุ้มเกราะนะครับเครื่องบินให้ขับด้วยนะฮะในอนาคตแล้วก็มี ATV ด้วยนะในเรื่องของอาวุธนะครับก็จะมีมากมายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนสไนปืนพกต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะจะถูกอ้างอิงมาจากทางฝั่ง Battlefield 3 และ Battlefield 4 เลยนะครับจะมี RPG ทำลายยานเกราะด้วยนะฮะมีระเบิด C4 นะครับเป็นต้นนะครับตัวเกมเนี่ยเปิดให้ Alpha Test ไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับปี 2022 นะและ Open Beta ไปในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2022 ที่ผ่านมาเหมือนกันนะและเงียบหายไปเลยนะครับคาดว่า EA เนี่ยน่าจะกำลังปรับเปลี่ยนระบบอะไรนะครับหรือว่า Optimize เพิ่มเติมมาในเร็วๆนี้นะครับอาจจะเปิดให้เล่นนะครับจริงๆจังๆในปี 2023 เลยก็ว่าได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะส่วนคนอย่างเราๆเนี่ยก็คงต้องรอต่อไปเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองสำหรับเจ้าตัวเกม Battlefield Mobile ครับ อันดับที่ 2 Rainbow Six Mobile Rainbow Six Mobile เนี่ยเป็นเกม FPS Tactical นะครับการรบเลยนะ บอกเลยว่านะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมค่ายดังจากทางฝั่ง Ubisoft ที่มีแฟรนไชส์นิยายชื่อดังจากของ Tom Clancy มานะท่านผู้ชมนะเกมนี้เนี่ยมีระบบการเล่นที่ต้องใช้ฝีมือและก็สมองนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมแนว FPS แบบ Tactical หรือว่า FPS แบบวางแผนนั่นเองนะครับเพราะทุกครั้งที่เราเดินนะครับทุกครั้งที่เรายิงนะครับจะชี้ชะตาการเล่นของเราได้เลยนะครับชี้ชะตาได้ทั้งเราแล้วก็ทีมได้เลยนะครับเพราะว่ามันต้องให้ความร่วมมือกันสูงมากในเกมนี้แล้วก็เป็นเกมที่ต้องวางแผนก่อนในการทำอะไรทุกๆย่างก้าวนะครับเกมนี้ยังมีระบบที่แตกต่างจาก FPS ทั่วไปนะเพราะว่าเป็นเกมแนว FPS Tactical นะครับเกมยังมีระบบวางแผนด้วยนะท่านผู้ชมนะภายในเกมนะก็คือเราต้องวางแผนก่อนนะครับคือตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราทำการเลือกตัวละครที่อย่างหลากหลายนะครับตัวละครในเกมนี้เขาจะเรียกว่า Operator นะครับซึ่งแปลตรงตัวก็คือหน่วยงานนั่นเองนะครับตัว Operator เนี่ยจะมีความแตกต่างกันทุกตัวเลยนะครับท่านผู้ชมนะบางตัวนี่มี skill ที่ใช้ในการบุกบางตัวนี่มี skill ที่มีปืนในการทำลายศัตรูนะครับภายในไม่กี่นัดบางตัวนี่สามารถที่จะยิงระเบิดเข้าไปได้นะครับในจุดที่ ตัวละครบางตัวนี้ไม่สามารถยิงได้นะบางตัวก็มีความไวในการลอบฆ่าชั้นเลิศนะครับเป็นนักฆ่ามาเลยนะครับบางตัวนี่ก็นะครับสามารถกางโล่แล้วก็ทำลายกำแพงได้และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่เป็น signature ของเกมนี้เลยก็คือนะครับการใช้โดรนนะหรือว่าการควบคุมโดรนนั่นเองนะครับเราจะได้รับ ในส่วนของการควบคุมโดรนหรือว่าโดรนบังคับมานะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้จะเป็น สิ่งหนึ่งที่เขาให้มานะครับสำหรับในทุกๆตัวโอเปอเรเตอร์นะเพราะว่ามันจะใช้ในการหาตำแหน่งของศัตรูนะครับอย่างเช่นเราสามารถที่จะบังคับโดรนเข้าไปหาในตามมุมอับซอกหลืบอะไรพวกนี้ได้นะครับในเจ้าตัวเกม Rainbow Six Mobile นะครับเกมนี้จะมีแค่โหมดหลักๆอยู่แค่โหมดเดียวนะครับก็คือ Casual นะ 5 vs 5 นะครับซึ่งเขาประกาศออกมาแล้วนะครับจะมีโหมดเดียวก่อนนะครับนั่นก็คือโหมดฝั่ง 5 vs 5 นั่นเองนะฝั่งนึงเนี่ยจะอยู่ฝ่ายป้องกันเลขฝั่งหนึ่งจะอยู่ฝ่ายโจมตีนะครับซึ่งฝ่ายโจมตีเนี่ยต้องทำหน้าที่นะครับในการกำจัดฝ่ายตรงข้ามให้หมดนะครับหรือวางระเบิดทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับในเวลาที่กำหนดนะครับทำให้ได้นะครับท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นการยิงฝ่ายตรงข้ามให้ครบ5ตัวหรือการเข้าไปวางระเบิดแล้วก็ปลดชนวนระเบิดให้ระเบิดมันระเบิดทำงานนะครับท่านผู้ชมนะส่วนฝ่ายป้องกันเนี่ยจะทำหน้าที่นะครับในการกำจัดฝ่ายตรงข้ามให้หมดนะครับและสกัดกั้นการวางระเบิดนั่นเองนะครับภายในตัวเกมนี่จะมีระบบมากมายให้เราได้ค้นหานะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันไว้สำหรับเจ้าตัวเกม Rainbow Six Siege Mobile หรือว่า Rainbow Six Mobile นั่นเองนะฮะ อันดับที่ 1 Call of Duty Warzone Mobile และเราก็เดินทางมาสู่อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คืออันดับที่ 1 เลย Call of Duty Warzone Mobile ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว FPS Battle Royale ชื่อดังจากทางค่าย Activision นะท่านผู้ชมนะในแฟรนไชส์เกม Call of Duty ที่มีกันมาตั้งแต่ยุค 2000 เหมือนกันนะครับ ตีคู่มากับ Battlefield เลยนะครับ มี 10 กว่าภาคเลยนะ และภาคล่าสุดนะครับ นั่นก็คือทางค่ายนี่ได้นำนะครับเจ้าตัวเกมภาคดังๆ อย่าง Warzone นะครับหรือว่า Modern Warfare มานะครับลงบนมือถือนะและใช้ชื่อว่านะครับ Call of Duty Warzone Mobile นะครับเกมนี้จะถูกถอดต้นแบบมาจากภาค Warzone เกือบทั้งดุ้นเลยนะครับ ทั้งระบบการเล่นการยิงนะครับแนว Battle Royale นะครับ แล้วมีผู้เล่นนะครับในแต่ละรอบคือ 120 คนเลยนะเขาประกาศออกมาบอกอีกว่านะครับใน 120 คนนั้นจะไม่มีบอทเลยนะครับจะมีแต่คนล้วนๆนะฮะก็เป็นข้อดีของเกมนะเกมนี้นะเพราะว่าเกมอื่นอาจจะมีบอทเยอะหน่อยนะครับก็จะหมดปัญหาที่ว่าลงไปยิงแต่บอทนะครับ อันนี้ไม่มีเลยนะครับเขาก็จะให้ 120 คนลงไปห้ามหันกันในแผนที่เวลาที่กำหนดนะครับ และยังมีหมอกพิษไล่ตามมาหรือว่าวงพิษนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ วงหมอกพิษก็จะไล่เราตามหลังมานะครับ ตามเวลาที่กำหนดนะ เพื่อมาทำร้ายเราให้ตายได้นะครับ แล้วก็ต้องยังระวังผู้เล่นด้วยกันอีกนะเราต้องทำการยิงนะครับจนเหลือคนสุดท้ายตามแบบฉบับสไตล์ Battle Royale จริงๆนั่นแหละเนาะ หลายคนอาจจะเคยเล่นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PUBG Mobile นะครับ Free Fire นะครับ ก็อาจจะคุ้นชินกันกับเจ้าตัวเกม Battle Royale อยู่แล้วนะฮะ ภายในตัวเกมยังมีระบบปรับแต่ง skin ปืนนะครับ และก็ปรับแต่งตัวละครอีกด้วยนะครับ ตัวเกมนะครับจะมีการเก็บอาวุธหรือว่า drop อาวุธอยู่ในสถานที่ต่างๆ ภายใน map นะครับท่านผู้ชมนะมีทั้งปืนกลยาว ปืนกลเบา ปืนพก ปืน heavy ปืน snipe ระเบิดและอื่นอีกมากมายนะฮะ ทั้งนี้นะครับยังมียานพาหนะให้ขับด้วยนะครับเจ้าตัวเกมเนี่ย ดังมากนะครับในทางฝั่ง PC นะเพราะว่าเล่นได้ฟรีนะครับและตัว mobile นี่ก็จะเล่นได้ฟรีเหมือนกันนะครับแถมยังสนุกด้วยนะในทางฝั่ง PC เนี่ยทำผู้เล่นยอดติดอันดับต้นๆในทางฝั่งยุโรปและก็อเมริกาเนี่ยอเมริกาเลยนะท่านผู้ชมนะมาตั้งแต่ปี 2019 นะตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยนะจนถึงตอนนี้ก็ยังคงหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมผู้เล่นยังคงเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับทางค่ายเนี่ยได้นำเกมนี้เนี่ยมาลงบนมือถือเพื่อให้เราเนี่ยได้เข้าไปโลดแล่นกับเสน่ห์ของเกม Call of Duty Warzone Mobile อีกด้วยคาดการณ์ว่าเจ้าตัวเกมนี้จะเปิดให้เล่นจริงอย่างเป็นทางการในปี 2023 นี้นะฮะอาจจะเป็นช่วงต้นปีนะครับถึงกลางปีนะและเราก็จะได้เล่นกันจริงๆอย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile ครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ 5 อันดับเกมมือถือน่าเล่นออกใหม่ปลายปี 2022 ถึง 2023 นี้นะท่านผู้ชมนะใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนลิงก์ลงทะเบียนต่างๆผมจะทิ้งไว้ให้นะครับไปลงทะเบียนไว้ซะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะครับท่านผู้ชมนะไปลงทะเบียนไว้รอได้เมื่อเกมพร้อมเปิดให้บริการหรือว่ามีการ close beta แล้วเขาจะทำการลงให้อัตโนมัติหรือว่าให้เราได้ทำการติดตั้งได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันพี่โคจะได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าวู้ฮู้